ความคุ้มครองของผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สวัสดีทุกท่านครับ การประกันสังคมคือการสร้างหลักประกันในการดำเนินชีวิตในกลุ่มของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงาน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลของประเทศต่างๆในโลก ส่วนใหญ่นำระบบประกันสังคมไปใช้ในการสร้างหลักประกันชีวิตให้แก่ประชาชนของตน ตั้งแต่เกิดจนตาย สำหรับประเทศไทย ณ สถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า รัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาประชาชนผ่านประกันสังคม ให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในประเทศ ซึ่งการเป็นผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิและความคุ้มครองแตกต่างกันไปในแต่ละมาตราดังนี้ มาตรา สามสิบสาม คือลูกจ้างผู้ซึ่งทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป ได้รับความคุ้มครอง เจ็ด กรณีได้แก่ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ ว่างงาน มาตรา สามสิบเก้า คือผู้ประกันตนโดยสมัครใจ โดยเป็นบุคคลที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จ่ายเงินสมทบก่อนออกจากงานมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน แล้วลาออกจากงานไม่เกิน หก เดือน แต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคม โดยได้รับความคุ้มครอง หก กรณี ได้แก่ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ มาตรา สี่สิบ คือบุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพหรือแรงงานอิสระ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยได้รับความคุ้มครองมากที่สุด ห้า กรณี ได้แก่ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และสงเคราะห์บุตร ตามเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ